วิกกี้พร้อมแล้วค่ะ และคิดว่าเพชรดาก็คงจะพร้อมด้วย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยวันนี้เราจะมาทะลุกล้องกันนะคะ กับละครเรื่องสาปพระเพ็งค่ะ พบกับอาจารย์ผู้ต้องคำสาปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ <laughs> อาจารย์ท็อปพิชานนท์รัตนกมลการนะคะ และนางแบบของเรานะคะ คุณอ้อมการพิชชาเกตมณี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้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 อิน <laughs> ต้องถามก่อนเลยนะคะ
ว่า
ว่าเป็นอย่างนี้ inner เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพชรก็จะเป็นแบบว่าลักษณะเป็น
เพิ่งร้อยไหมมาหรือเปล่าคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นคนพูดจาเรียบร้อย
ใช่
ตามบทบาทกับละครเรื่องนี้เป็นไงคะกำลังสนุกเลย
ใช่ค่ะสนุกมากค่ะก็จะมีทั้ง
อืมเนาะ
part ปัจจุบันกับ part อดีตค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นการแต่งหน้ามันต้องต่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ชอบอันไหนมากกว่า
ใช่
ชอบแบบไหน
กัน
ถ้าถามว่าท้าทายเนี่ยคืออดีตท้าทายกว่าครับเพราะว่า
อ
หรอ
ต้องแต่งหน้าจัดมากแล้วก็
ืม เครื่องหน้าเครื่องผม
ต้องเปลี่ยนผิวเปลี่ยนสีผิวเขาเป็นสีแทน
เพราะว่าเพราะว่าหน้าของตัวแม่ทัพเนี่ยตัวเบนซ์อะ
คาดเดียวกันด้วย ค่ะ
ในอดีตก็ไม่ได้มีหน้าเดียวนะ
อือหือ
ใช่ครับ
มีอันที่เป็นอายไลเนอร์ที่ใส่ครบเครื่อง
ค่ะ
โอ้โห
กับอันที่เป็นแบบไม่มีหัวแล้วก็แบบเป็นอีก makeup หนึ่ง
โอ้โหเรียกว่า makeup เรื่องนี้ตระการตามากใครอยากจะศึกษาเรื่องนี้นะเต็มที่อ่ะคราวนี้เราจะมาดูกันนะคะขั้นตอนคงจะต้องใช้เวลานิดหน่อยแหละเนาะนิดหน่อย
ต้องถามนิดหนึ่งว่าเวลาแต่งปกติใช้อะไรบ้าง
ใช้ ใช้อะไรบ้าง
แต่งปกติแล้วเนี่ยก็จะ
ในกองอะเอาจริง
ทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้กันแดดทั่วไป
ค่ะ
เอช ดี ทั่วไปเพราะใช้กล้อง
ค่ะ
เอช ดีครับแล้วก็
อ๋อ
ส่วนของวันนี้จะมาแต่งคือจะมาแต่งแม่ทัพเสียสาจะเป็นชุดรบเลยชุดรบเลยอายไลเนอร์
ๆจ้ะ ค่ะ
อืม
เส้นใหญ่แล้วก็เบ้าตาดำ
โอ้โห
เอาเลยเริ่ม
เต็ม
อ่า
อะไรก่อนดี
ที่จัดมา
เริ่มเลยนะครับตอนแรกก็คือเริ่มที่ อ่ารองพื้นเลย
อ่
อ่า
ให้ชัดเลย
านี่เลย
คือเปลี่ยนสีผิวเขาให้เป็นสีผิวแทน
ฮะ
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนอีกเหรอคะ
เพิ่มอีกนิดนึงครับเพราะว่าเมืองนั้นจะเป็นเมืองพระอาทิตย์
รอรอรอ
อ๋อ
เป็นเมืองพระอาทิตย์
อ๋อดาวโดน
ร้อน
คือคือสีแทน
อ๋อนี่แทนเนาะ
จอย one for all นะ
สีแทน
ที เอ ใช่ไหม
คะ
ทีเอ
ที เอ
ครับ
นะใครที่เป็นผิวสีนี้อยู่แล้วก็ใช้ได้เลยใครที่ขาวกว่านี้ก็ลองใช้นี่กลบดูนะคะทั้งหน้าเลยลงไปเบาๆวันนี้นางแบบของเราค่อนข้างแบบเป๊ะอยู่แล้วนะ
ทางหน้าเลย ก็ลงมา ใช่ครับ
มาก
เนาะ
อุ้ยสวยธรรมชาติจริงๆ
เลิศนะต้องยอมเลย
ต้องยอมเขามีตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรบ้างคะ
เป็นอดีตดาวราชภัฏสวนดุสิต
นี่
นางเอกภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์
อ๋อ
ติดตามชมได้นะฮะปีหน้านู้นแหละคงฉาย
อืมปีหน้านู้นแหละ
หรือเปล่า
ปีหน้านู้นน่าจะประมาณกุมภา
ปีหน้า ปีห้า
ค่ะ
ปี
เจ็ด
อ๋อ
ปีหน้า
ต่อไปก็เป็น shading ทุก
ต่อไป
shading
อย่าง
shading
เลยเหรอ
ครับ
เนื่องจากรองพื้นของเราเนี่ยโอ้โหสีเข้มสุดๆแล้ว ที เอ
เออแล้ว shading ใช้เบอร์อะไรล่ะ
shading ของเราต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
shading ใช่ค่ะตัวนี้คือได้เลยคือเป็น shading สีค่อนข้างจะเข้ม
อ่ะ ที่เราใช้เฉดนี่แหละนะคะ
ใช่ครับ
ตลับนี้เลย
ตามดู
อันนี้เราจะเฉดสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ต้องบรรยะบรรยัง
คือ shading ไม่ผสมแหละว่างั้นเถอะ
อ
ไม่ต้องผสมเลยครับ
ใชื
ม่
เพราะยังไงก็คือผิวสีแทนเข้ม
ค่ะมันจำเป็นที่จะต้องเข้มที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆ ตามท้องเรื่องเนี้ยคือ
ทำทองเชื่อ
เขา <laughs> ตัวแสดงนี่ต้องเป็นคนแบบว่าอารมณ์ไหนด้วยไหมต้องแต่งหน้าให้มันออกมา
ก็คือเขาเป็นแม่ทัพผู้เอ่อเกรี้ยวกราดทั้งกระหายเลือดกระหายการ
นักรบ
ต้องดูแบบฉันหงุดหงิดตลอดเวลา
รบทุกอย่างดุดันครับ
อุ้ย
แล้วก็ใช้ไฮไลท์แต่เราจะใช้ไฮไลท์ที่สีค่อนข้างที่จะไม่ขาวมากจะเป็น
ไม่ได้ขาวมาก
อ่าเราไม่ใช้เบอร์ขาวสุดหรอก
สี ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะไม่อย่างนั้นเวลาลงไปกับสีแทน
เราจะใช้เบอร์อ่อนลง
ไม่ได้ค่ะ
มันจะแบบ
มันจะขาวเกินไป
อืม
ใช่
มันจะจริงจะบอกว่าสีที่อ่อนกว่าผิวสี
นิด
สีที่อ่อน
ที่อ่อนกว่า
เดียว
กว่าผิวใช่ครับ
นิดเดียว
ไม่ถึงกับต้องเอาขาวมานะคะ
ไม่ต้อง ivory
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีรองพื้นหลายสีอยู่แล้วที่พี่ปุ๋ยบอก
จะบอกว่ารองพื้นรุ่นนี้นะ
อือฮึ
ค่ะ
สายคอลเลกชันรุ่นนี้
ค่ะ
เหมาะมากกับการปกปิด
มองเพดานมองเพดาน
นี่นะคะ เราก็จะลง ในตำแหน่งต่างๆดังนี้
แต่จะบอกว่านางแบบเขาเป็นคนที่มีคล้ำนะแต่เนียนนะ
จะลงแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น
fix นะครับ
มา ปิ้งปอง ปิ้งปอง
อยู่ในกองใช้เวลาแต่งหน้าเท่าไหร่คะ
ของ เอ่อแม่ทัพเสียสารนี้ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยครับเพราะต้องทำสีผิวด้วย
คนเดียวเลยเหรอ
อ๋อคือประกบเลยเหรอคะ
ใช่ครับคนเดียวเลย
ช่างคนนี้สำหรับตัวละครนี้
ก็ก็ไม่ค่อย
แล้ววันหนึ่งเข้าโขลงทำไงคะ
เออนั่นสิเวลารวมคน
เขาคงก็จะต้องใช้ช่างเยอะๆช่วยกัน
นัดกี่โมง
เพิ่มความเข้มเข้าไปอีกนะครับจากสีผิว
อ๋อ
มองเพดานนี่คือสดสี
นี่พอแป้งฝุ่นธรรมดาปุ๊บเราต้องฟิก
ต้อง fix ด้วยเพราะว่าของเขามีต้องบู๊
ในตำแหน่งใช่ไหมคะ ค่ะ
ต้อง ทุกอย่างต้องวิ่งเหงื่อไหลไคลย้อยต้อง fix เขาไหมครับ
ค่ะ
อ่า
ไปเราก็จะใช้
แต่งหน้า
นิดหนึ่งเพิ่มความสว่าง cake liner สีขาว
เค้กไลเนอ ร์ สีขาวนะคะ
ครับ
เพิ่มความสว่างค่ะ ใต้คิ้ว นี่คือตามละครหลุดออกมาเป๊ะเลยใช่ไหมคะตามนี้
ครับ
ก็นี่ตัวจริงที่เขาแต่ง
เลย จรดปลายแปรงมาเลย
เราเอาตัวจริงอยู่แล้วเราไม่เอาตัวปลอม
ฮ่า
อยากรู้จังเลยละครเรื่องนี้ถ่ายกี่เดือน
สิบเดือนต่อไปเราก็จะใช้ cake liner เหมือนกันครับสีดำ
ค่ะต้องใช้น้ำด้วย
ใช้น้ำแร่ครับ
เพื่อความคมชัด
ใช่ครับ
จะลงในตำแหน่งของ
ของ liner ใต้ตา
ค่ะ
ทุกอย่างผสมกันหมดเลยให้ดำที่สุดแล้วก็ต้องอยู่ทน
โอ้โห นี่การออกแบบเส้นสายบนใบหน้าก็ต้องบ่งบอก
การออกแบบของแม่ทัพศรีหาสาจะเป็น
หลายอย่าง
makeup design ของอาจารย์มนตรีวัฒนละเอียดครับเขาได้ออกแบบ
อื
นี่ไง
ม
เอาไว้
โอ้โห
ตาล่างก่อน
นี่คือ ตาล่างนะคะ
ใช่ครับ
คือยังไงอะเขียนข้างนอกเลย
จะเขียนด้านนอกเลยครับ
คือเพื่อหนา
อ่า
เรียนด้านนอก
เพื่อชัดเลย
ว่าต้องหนา
ให้ใหญ่เลยต้องหนา
อ
ขึ้น
มาก
ืม
ตาใหญ่
แต่เขียนให้ดูข้างหนึ่ง
แต่ก็ต้องเป็นผู้กันที่เล็กมาก
ครับตาบนก็จะเขียนตรงเลยเส้นเลยเส้นใช้ลายเข้าไป
ปึง อันนี้ต้องเขียนตอนลืมตานะคะ
อ่า ใช่
อย่างนี้เลย
เลย second line ขึ้นไปเลย
นี้เลย
ตรงประมาณเบ้าตาจริงของเรานี่เอง
ตรงเบ้าตาเลยครับ
อ
แต่อันืเนี้ยจะบอกว่า
ม
ต้องต้องต้องคุ้นเคยนะ
ค่ะ
คือแบบว่า กะให้ให้ทีเดียวอยู่อ่ะ
เนอะเพราะสีก็เข้มมากด้วยแล้ว
ไปก็ใช้อายไลเนอร์อายไลเนอร์ เอ็ม ที ไอ ระบายไว้เลย
อ๋อ อย่างนี้ได้เลยนะเนื่องจากพื้นที่กว้างมาก
ได้เลยครับ ใช่
ตาย
นี่แค่ข้างเดียวนะคะ อ๋อ ไม่สงสัยเลยทำไมทำให้ดูก่อนหนึ่งข้าง นี่นะคะ แค่ตา
เออแต่พูดถึงเขาก็เก่งนะเขาทำทีละข้างเอ้ยไม่ใช่ทำข้างเดียวให้เสร็จ
แล้วแบบ โอ้โห นี่ต้องแม่นเป๊ะมาก แต่ก็ โอ้โห สิบเดือนยอมอะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่อะคะอาจารย์ขาอาจจะต้องฝึกหน่อยใช่ไหมหรือว่าจริงๆง่ายกว่าการเขียนบางๆ
มัน มันก็พอๆกันนะครับพื้นที่ง่ายแต่ว่าเราแค่วางตำแหน่งให้ถูกแค่นั้นก็
มันมีพื้นที่ให้มันแบบ
เรียบร้อย
เพราะบางทีดูเหมือนกับเส้นบางเส้นเดียวจะดูจับผิดได้ง่ายกว่า <laughs> อันนี้บางทีเว่นเวอร์ไปก็ต่อไปอีกนิดได้ไหม <laughs> ต่อไปเรื่อยๆโอ้โห
เนาะ
ค่ะยอม
แล้วก็ต่อไป
ก็ดูปกตินะอ้อม
เหรอคะ <laughs> หนูตกใจตัวเอง
นี่อย่างนี้ไม่ต้องติดขนตาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ครับตอนถ้าเป็นชุดลบจริงๆแล้วของพี่เบนคือจะไม่ต้องติดขนตาเลยเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าต้องสู้ลบต่างๆนะแล้วก็ดำขนาดนี้
เอาเหรอเหรอ
ก็คงจะไม่
ติดไปก็ไม่เห็
<laughs>
เห็น
น
ใช่ปิกมันเข้าไปอีก
อ๋อฟิกด้วยด้วยแห้งๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ปัด
โอ้โห
คือจริงๆถ้ารู้ถ้ารู้วิธีก็ก็เร็วนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนไม่ชำนาญก็อาจจะแบบว่า
ปืด
ฝนไปนิดฝนไปหน่อยค่อยๆมันก็ไม่ดำสักทีแ
ค่อยๆเพิ่ม อ
ใช่
ต่เนี้ยื
ม
ใครจะคิดว่าอายไลเนอร์
แค่ตลับนี้
อายไลเนอร์ที่เป็นเป็นปากกา
ใช่ครับ
แล้วกันน้ำใช่ไหม
กันน้ำครับ
โอ้โหเหมือนคนคิ้วหายเลยอะแต่งตาอย่างนี้เสร็จ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่ชุดแล้วเนี่ยทุกอย่างแล้วจะมีแค่ตากับปากที่เห็น
เท่านั้นปิดหมด โอ้นี่ก็ช่วยช่างได้เยอะ
<laughs>
อันนี้ gel liner ร่วมด้วย
เจล liner ครับ
ในขั้นตอนของ
ที่เขียน inliner เข้าไปนิดนึง
inliner อีกนะคะเพราะว่าโอ้ตาเข้มขนาดนี้นะคะก็ยังเขาเรียกอะไรถ้าไม่มี inliner มันจะมีชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระหว่างลูกตา กับขอบตานะคะโอ้โห
เข้าไป
โอ้โห
ทีนี้เราจะให้รองพื้นตัดเส้น
อืมให้คมยิ่งขึ้น
แต่ลองคิ้วเขียนไหม
คิ้วเราปัดก็ได้ครับปัดแล้วแต่แต่
ค่ะ
อ๋อยังไงก็ไม่เห็น
ปกติแล้วเราจะ ใช่ครับ
น่าทราบ
ปัดคิ้วให้หน่อย
ควรจะมีคิ้วนิดหน่อยเค้ก
ใช่
liner สีน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลครับ
คือมีคิ้วให้นิดหน่อยเผื่อคุณเบนซ์ถอดออกใช่ไหมคะถอดหัวไปไหนมาไหนจะได้ยังคงมีคิ้วอยู่
ใช่ครับ
เขามีเขามีใส่หัวถอดหัวในในในอดีต
ใช่ ครับ
อ๋อคือลบเสร็จก็
บาง บางซีนก็ก็จะถอด
คิ้วนี่คือเราก็เข้มได้เลยนะเพราะว่าตาเราเข้มขนาดนี้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ลงไปไม่บรรยะบรรยัง
แต่ว่าความยากมันคือต้องกะ
ใช่ครับ
องศานะ
เชฟ ขอบ สองข้างแล้วก็ทรงเนี่ย
ให้มันเหมือนกันด้วยอ่ะ
เท่ากัน
เพราะมันชัดซะจน โมนี่ไม่ได้ อันนี้คิ้วไปถึงหางของตาไหมคะ
ได้ครับได้เลยเพราะว่าใช่ไปได้เลยครับเพราะว่าปกติแล้วคือคิ้วของพี่เบนน่ะคือเขาเป็นคิ้วหนาอยู่แล้วก็แค่ปัดไปเลยแต่ว่าคิ้วเขานิดนึงเส้น
ไปได้เรื่อยเลย ใช่ค่ะ
หรอ
เล็ก
คิ้วเขาธรรมชาติ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่
ต่อไป
อ๋อเสริมด้วย
เสริมนิดหนึ่ง
เสริมนิดหนึ่ง
เนื่องจากทุกส่วนเข้มจัดชัดจริง
เช่นจัด
อันนี้มันมันจะต้องแบบมากกว่าปกติประมาณหนึ่งเลยนะคะสีสัน
เพิ่มนิดหนึ่งครับใช่ครับ
แรงเงาก็ต้องเงาเยอะกว่าเดิม
ตอบเพชร
ไป
ต่อไปค่ะ
มาสิ
ก็ปัดแก้ม
แก้มจะสีอะไรดีคะหน้าตาขนาดนี้
เราจะใช้ ไลอัพเราจะใช้แก้มสีน้ำตาล
น้ำตาลแอบเห็นในกอง
น้ำตาลเข้ม สองสีนี้
เป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้ดูแบบว่าโดนฝุ่นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่กองขุนพันธ์นี้ก็ใช่ย่อยนะเอาดอเยอะป่ะ
ค่ะ
เยอะสุดๆค่ะ
โอ้โหคือปกติก่อนถ่ายนี่คือเป็นคนขาวใช่ไหมคะจริงๆ
ขาวมาก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฉีดคูต้า
เอาไม่อยู่ค่ะ
ฉีดให้ เขาไม่อยู่
แต่เอาจริงก็เป็นนักรบที่น่าฉ่ำมากนะ
เนาะ
พูดถึงถ้าแต่งหน้าออกรบขนาดนี้ฉันว่าฉันคงประชิดตัวเมืองแล้วล่ะ
โอ้โห <laughs> ไปที่ตัว
คงปีนบันไดขึ้นมาแล้วล่ะเพราะว่านางโม่ได้อายไลเนอร์ยังไม่เสร็จ
<laughs>
แล้วแต่งตัวยากมากเครื่องทรง
ครับ
เติมส้มเข้าไปนิดหน่อย
ครับ
ให้เจิดจรัส
ให้รู้ว่าแบบให้เขาเป็นผู้หญิงนิดนึง
อ๋อเหม็นเดี๋ยวจะลืม
ไม่งั้น
เดี๋ยวจะดูดุดัน
<laughs> ต้องทาคอด้วย คอก็ต้องแทน
อืม
แต่ก็เนียนเนาะ
อืม
ตัดขนตา
จะดัดทำไมคะไม่เห็น
นั่นน่ะสิค่ะ
อ๋อให้ขนตาใช่ครับ
ไม่ให้ลงมาข้างล่างเฉยๆอย่าให้ลงมาขวางทางตาฉัน
ปัดมาสคาร่า นิดนึงให้เขาเป็นผู้หญิง
ปัดทำไมคะ อ๋อให้มีความนิดนึงเผื่อหันข้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
นิดนึงครับ ใช่
ถามเรื่องละครนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
on air จันทร์อังคารหลังข่าว
ใช่
ค่ะ
ช่วงนี้กำลังสนุกเลย
นะฮะ กำลังห้ำหั่นกันเต็มที่ ค่ะ
ลิปสติกใช้สีน้ำตาลเข้ม
เข้มที่สุด
เข้มที่สุด
ที่มี
ที่มีเลย
จะได้ match กัน ใครที่ไม่เคยใช้สีนี้เลยไม่เคยจิ้ม ช่องนี้เลย
ก็ได้นะ ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ไหม
ในในกองอันไหนแต่งยากสุดอะ
อืม ในกองของซูเลวินครับ
ตัวไหน
ซูเลวินต้องใส่บอลแคปหัวล้าน
อื
อ๋อของน้องอเล็กซ์
อเล็กซ์ครับของเลวิน
ม เอาออกก็ไม่ได้ด้วยเนาะ
นิดนึงนะ
ติดแล้วติดเลย
แล้วตัวตัวในเรื่องผู้หญิงผู้ชายใครแต่งนานกว่ากัน
พอๆกันครับเพราะว่าผู้ชายก็จะมีการติดชามศีรษะต่อผมยาวทุกคนแต่ถ้าแต่งหน้านะข้อแต่งผู้หญิงจะนานกว่า
อืม อืม อื
ของกันนะครับเออ
เหรอคะ เดี๋ยวฉันแอบเห็นนะคะ
มค่ะ ว่า
ผู้ชายนานค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เหมือนกันครับเพราะว่าผู้ชายก็ต้องกรีดตาเหมือนกันหมด
อื
ทั้งเมืองเมืองพระอาทิตย์กรีดตาหมดเลย
ม อ๋อ
ทั้งแม่ทัพทั้งขุนศึกทหารทุกอย่าง
เดี๋ยวฉันรู้ว่าอ่านอารมณ์เนี่ยแต่งนาน เพราะมีลงตัวด้วยนะ
<laughs>
<laughs> หรอ
ใช่ครับ
ลงตัว
ก็ต้องลงจริง
โอ้ยลงลุมลง
หน้าเนี่ยแป๊บเดียวแต่ลงตัวนานหน่อย
เสร็จแล้ว
นานเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะโอ้โหในเวลาอันรวดเร็ว
ขู่นางไว้ไม่ต้องนายกป้ายก็เสร็จแล้ว
ครึ่งทางเท่านั้นเองเดี๋ยวไปสวมจัดมาจัดเต็มทุกอย่างโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มา